ที่ตรงนี้ละจะสร้างกุฏิหลังหนึ่ง บนกองหินตรงนี้ ให้สมณะชีพราหมณ์ได้มาพักเพื่อปฏิบัติธรรมนะครับ ตรงนี้ หลวงตานำขึ้นหน้าแล้วเพื่อจะไปดูที่ที่หนึ่งที่สามารถสร้างกุฏิได้อยู่ข้างบนค่อนข้างสูงเนี่ยแล้วก็ต้องตามท่านขึ้นไป หลวงตาขึ้นนำหน้าไปแล้ว เสียงฟ้าเสียง ฝนคำรามมานะครับ อยู่ไกลๆหน่อย อันนี้บนไหล่เขา ทัศนียภาพที่ สวยงามจริงๆ ครับ เป็นทางเล็กๆลัดเลาะขึ้นไปตามไหล่เขา เขื่อนถ้ำภูผาหินครับ ตรงนี้ไหล่เขา ยอดเขาจะอยู่นู่นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ที่ชมวิววิวสวยมาก โอ้ยอยากให้ญาติธรรมมาเห็นตรงเนี้ย ตรงนี้ใช่ไหมหลวงตาที่ว่าจะทำกุฏิ หรือยังไงหรือทำกระหน่ำ
ตรงนี้ก็ทำไอ้ที่พักผ่อนได้
ทำดีพักผ่อนปฏิบัติธรรมยามค่ำคืนเดือนหงาย
แบบเขาทำทีหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ เขาก็เลยรื้อออกไป
สูงนะครับเนี่ย อันนี้ยอดไม้นั่นเนี่ย สูง โอ้น่ากลัวอยู่ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับเนี่ยหน้าผา หน้าผาหน้าผา หน้าผา หน้าผาตรงนี้
โอ้ยมาทำดีๆไม่มียุงแน่ยุงใหญ่
อยู่ไม่มี
อยู่ได้ตลอดเลย ยินดี
ลมเป่าดีเหลือเกินน่าปฏิบัติธรรม
เนี่ย
นี่มีซากปรักหักพังที่ร่องรอยของ
มันร่ม
พ่อขาวใช่ไหมพระหรือโยมนี่มาปฏิบัติอยู่ตรงนี้
เนี่ยเอาพระไว้
ทำไมเอาหลวงพ่อมาซ่อนไว้ตรงนี้ หลวงพ่อเนี่ย ให้หลวงพ่อมาอยู่คนเดียวได้ไงนี่ หลายปีแล้วไม่ได้มา แต่ลูกชายคนเล็กยังเล็กๆอยู่ อันนี้ก็เลย หลวงตาก็เลยพามาชม นะครับพามาชมอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น แผ่นผา ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นผา